มีโอกาสไปรับน้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอกาสไปรับบ่อยไหมคะหรือว่านี่คือครั้งแรกเลย
อันนี้ครั้งแรกค่ะ แต่ว่าได้เจอน้องบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่า อันนี้คือเหมือนตรงกันพอดีแล้วก็ หน่องก็ว่างก็แล้วก็วันใหม่เข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
หน่องชวนเราไปอะ
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศไปรับน้อง
คือก็ดีนะคะ <laughs> ก็แบบเป็นโรงเรียนเด็กอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแก่เฉยๆแบบไปรับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ไปรับมาแป๊บเดียวไปแบบไปกินขนมต่อเฉยๆก็คือจริงๆวันนั้นเป็นคิวรับน้องของหน่องค่ะ คือในบ้านเขาจะแบบว่าเป็นเวร
วนๆกัน
เวียน
มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราว่างพอดีก็เลยไปด้วยเฉยๆค่ะ
เวรรับน้อง
แล้วกลายเป็นพี่เลี้ยง
ก็พี่เลี้ยง
ทำความ
เออ
ถึงให้เรากับ
สนิทกันยังคะทำความสนิทกับวันใหม่
สนิทกับความสนิทกัน
<laughs> คือปกติก็เหมือนแบบเคยคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนบอกว่าต้องสนิทกับวันใหม่ถึงจะแบบ ผ่านด่านที่บ้านนั้นได้
อ๋อไม่หรอกเราก็ประมาณนึงค่ะ ค่ะ ก็ดีน้องน่ารักแล้วก็โตมากแล้วคือเหมือนแบบปกติเคย FaceTime อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุยบ้างก็ยังเด็กอยู่แต่ตอนนี้ก็คือแบบพอไปเจออีกทีเหมือนเราทำงานไม่ว่างเลยพอไปเจอก็เออโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นแป๊บนึง ไม่มีเลยแต่บอกว่าที่บ้านน้องขนมเยอะแล้วอะไรเงี้ยบอกไม่ต้องซื้อมาเพราะแบบน้องก็กินได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงวันใหม่มีชวนไปรับบ่อยไหมคะให้แบบให้รับเข้าไปบ่อย
ตอนนี้
ไปอีกอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างงี้นะคะค่ะ
หลายคนแซวว่าวันนั้นเหมือนหน่องเปิดตัวเราแล้วแหละ
จะได้
ชัดเจนแล้วล่ะ
ก็ไม่หรอกจริงๆคือเหมือนไปไหนมาไหนปกติอยู่แล้วแต่แค่ว่าวันนั้นอาจจะมีเพราะว่ามีน้องเข้ามาอะไรมากกว่า
พอไปรับแบบนี้ก็เหมือนเป็นคนในครอบครัวเขาอะไรแบบนี้ไง
เหมือนได้ ครอบครัวไปแล้ว
หลายคนแซว
ไม่หรอกเป็นเพื่อนก็ไปรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับ
ไม่ค่ะอันนั้นเพิ่งครั้งแรก
อืมอย่างกับคำที่หลายคนแซวว่าเป็นคนเหมือนคนในครอบครัวรู้สึกไงบ้างคำนี้
อ๋อ ไม่ค่ะยังไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
แต่จริง
อย่างตอนที่จะไปรับเรามีแบบเขินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีก็เหมือนรู้จักน้องแล้วก็ไปรับน้องคนนึงคือเหมือนเราโอเคกับเด็กๆอยู่แล้วแบบอย่างวิวก็รุ่นเดียวกับน้องวันใหม่ก็คือน้องนาวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเออเล่นด้วยแบบสนุกน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเฮียบอยจะออกสื่อแซวบ่อยว่าเราจะเป็นคู่แรกในบ้านที่จะแต่งงานอะไรเงี้
เออ
โอ้มายังค่ะยัง
ย
แล้ววันนั้นเจอวันใหม่เราได้เจอคุณแม่ไหมคะ
คุณแม่หรือยัง
ไม่ได้เจอค่ะพอดีวันนั้นคุณแม่ไม่ว่างเนี่ยแหละเขาถึงต้องไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิวต่อไปต้องไปเจอคุณแม่ไหมคะว่าเจอน้องแล้วอะไร
อ๋อไม่ก็คือถ้ามีโอกาสก็คงได้เจออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้นัดไว้ล่วงหน้าค่ะ
จริงมีโอกาสได้เข้าไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ยังเลยค่ะยังเลย
เห็นคุณแม่ก็มีชวน
นานแล้วเหมือนกันเนาะเพราะคนก็แบบว่ารอเห็นภาพนั้นอยู่อะไรแบบนี้
นั่นแหละ ก็คงถ้ามีโอกาสก็คงไปแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะรอโอกาสพิเศษอะไรไหมคะวิว
เหมือนหนุ่มๆในบ้าน
ไม่มีก็ไม่มีโอกาสพิเศษอะไรมากกว่าคงน่าจะแบบว่างตรงกันเพราะว่าคุณแม่กับน้องอ่ะคิวยุ่งมาก
อืม
มากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหน่องเขามีนัดคิวให้ไหมว่าเออให้ไปเจอคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกคือส่วนมากคุณแม่ก็จะชวนแบบที่บ้านหรือว่าเพื่อนๆลูกกินข้าวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแค่ว่าใครว่างก็ไป
ความสัมพันธ์เราตอนนี้มันขยับอะไรขึ้นไปอะไร
ก็คุยกันก็เหมือนเดิมค่ะคุยกันศึกษาดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางหน่องมาบ้านเรายังอะคะวิวพาเข้าที่บ้านเราหรือยัง
ยังไม่ได้
ยังเลยคือแบบ
ตัวหน่องเอง
อาจจะเพราะ ว่าไม่วิวอะไม่ว่างเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้เจอถ้ามีโอกาสก็คงเจอ
แม่วิวมีถาม
เห็นข่าว
ก็ไม่ได้ถามอะไรค่ะปกติคือแบบว่าไปไหนมาไหนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ทางเราจะมีโอกาสพาเขาไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่เราบ้างไหมคะ
ก็ถ้ามีโอกาสนะคะแต่ว่าเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานคือปกติวิวจะอยู่กับคุณแม่แล้วก็ไปทำงานไปกองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีการที่แบบเหมือนพร้อมหน้าพร้อมตากันที่บ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บ้านนั้นก็ยุ่งเหมือนกันคือส่วนมากถ้าเขามีโอกาสมีเวลาว่างอ่ะก็เหมือนต่างคนต่างกินข้าวกับที่บ้านไปก่อนหาเวลากับที่บ้านไปก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าว่างตรงกันพอดีก็คงไปเจอกันแน่นอนค่ะ
อืมเราได้กินเป็นคู่ไปก่อน
ค่ะกินเป็นคู่ไปก่อน
กินเป็นคู่ไป
สถานภาพของเราสองคนนี้
เรียกว่าอะไรตอนนี้ความสัมพันธ์
แนบแน่นขึ้นไหม
<laughs> ก็เหมือนเดิมแต่อาจจะแบบก็รู้จักกันมานานมากขึ้น
คนพิเศษได้ยังคะวิว
เออก็ไม่ได้มีคนอื่น
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้มีใครก็ดูดูกันไป
แต่ยังไม่เรียกแฟนเนาะ
ค่ะค่ะใช่
อ่ะเรียกคนพิเศษได้ไหมอะถ้าแบบเราจะเรียกคนพิเศษ
<laughs> จริงๆเรียกยังไงก็คงเรียกได้แล้วแต่ใครจะเรียกอะไรอย่างงี้มั้งคะคือวิวก็ไม่รู้เนาะแต่ว่ามันก็คุยคือคุยกันอยู่แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูดูไปก่อนแต่ว่าแล้วสุดท้ายแบบแฟนหรือคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นอนาคตข้างหน้าอีกอะกว่าจะแบบ ใช่กว่าจะเจอที่บ้านกว่าจะแต่งงานมันอีกนานค่ะพี่มันก็รอไปก่อนเลย
เราเรียกแทนกันว่าอะไรอะคะ
อะไรนะคะ
เรียกแทน
เรียกแทนกัน
เรียกชื่อปกติค่ะแค่ว่าแบบไม่พูดกวนๆประสาทเหมือนที่เคยก็ <laughs> ก็มีกวนมีอะไรปกติก็เล่นปกติเขาไม่ได้เป็นแบบมีอะไรพิเศษแบบหวานอะไรอยู่แล้วเฉยๆค่ะ
เวลาเขาอยู่กับเราเขากวนหรือเขาน่ารักมากกว่ากันครับวิว
กวนค่ะกวน <laughs> คือปกติของเขาแหละถ้าใครรู้จัก
เออ คือเขามาแนวกวนๆเลย moment หวานๆอะไรไม่ค่อยมี
ใช่ ไม่มีไม่มีค่ะ
น้อยใจไหมคะเขาไม่ค่อยมี moment หวานๆกับเรา
ไม่หรอกเราคุยกับใครเราก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเนาะไม่ต้องแบบเปลี่ยนอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่มีสวีทให้เราเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีสวีทเลยเหรอ
ก็ ถ้าก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นยังไง <laughs> แต่อันนี้ก็ดีแล้วก็ดีแล้วค่ะ
เวลาในโอกาสสำคัญอะไรวันสำคัญอะไรยังมีบ้างไหมครับวิว
ก็เป็นบางโอกาสของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ตามโอกาสต่างๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ